สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกแฟนบัตรมวยทุกท่านครับเดินทางมาถึงรองคู่เอกของรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายแดงเดชเพชรนะครับนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ ปะทะเดือดกับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ ฝ่ายแดงนั้น ยี่สิบสี่ ปีนะครับจากสุราษฎร์ธานี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมปล่อยๆ เป็นมวยซ้ายบูสู้ดีหนักแรงทุกลูกระยะประชิดหมัดศอกสวนแรงเก่าเก๋าเกมครับสมาชิก หัวจิตหัวใจดีนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ ในฉายาเดิมก็คือวอสังประภัยหรือว่าศักดิ์วิเชียร ฟอร์มของเขานะครับชนะคะแนนนะครับอาระเบิด คัมโปสครับภูเก็ตไฟคลับ ชนะน็อกยกที่สี่เสาโทเอาออัจฉริยะ ชนะน็อกยกที่ห้า อาเรียนยาม อาเรียนยาซามาดีนะครับนะในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วมาชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับชายโทนวออุรชาในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับนะฟอร์มก็สี่ไฟนั้นชนะมาตลอดครับเป็นฟอร์มมวยฟอร์มสดต่างศึกต่างสายเพชรยินดีนะครับมาชนกันที่ช่องเจ็ดสีในวันนี้ซึ่งปะทะกับฝ่ายน้ำเงินนะครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ เป็นรุ่นน้องนะครับอายุยี่สิบปีจากเสลภูมิร้อยเอ็ด เตี้ยลำสั้นกว่าเล็กน้อยครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับแปดสิบกว่าไฟบนผืนผ้าใบเวทปล่อยๆก็เล็กกว่าด้วยครับประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับห้าสิบแปดกิโลกรัมปล่อยๆ เป็นมวยท่าทรหดดีบูดุดันหนักแรงนะครับเป็นลูกรักของ ช่องเจ็ดสีนะครับนะ แล้วล่าสุดนั้นก็ โชว์ฟอร์มไว้ที่ช่องเจ็ดสีก็ถือว่าพลิกชนะเดือดนะครับนะ พลิกชนะเดือดนะครับพลิกชนะเลยนะครับนะตกเป็นรองแทบจะจ่ายตังค์กันแล้วนะครับ วันนั้นก็พลิกชนะนอกยกที่ห้าเพชรมงคล นะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มมา เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้นะครับนะฟอร์มของเขาก็ก่อนหน้านะครับชนะนอกยกที่สามทีเดชช้างนครศรี พลิกชนะนอกยกที่ห้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ล่าสุดนั้นฟอร์มไม่ดีครับไปแพ้คะแนนให้กับทองลำพูน เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับในวันลุมพินี เกาะเต่าเองก็ เป็นมวยเจ้าถิ่นเจ้าที่นะครับ นะเป็นมวยเจ้าถิ่นเจ้าที่นะครับ ของช่องเจ็ดสีเป็นเด็กมีของครับสมาชิก อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับเกาะเต่านะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับหนักเจอหนักแรงเจอแรงหมัดศอกสวนแรง นะครับเดชเพชรนั้นนะครับอาวุธที่หลากหลายกว่าเร็วกว่าหนักแรง ไอ คิว สมองมวยไวกว่าดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วเจอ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 ต่อเจอโดนต่อโดนมองดูว่าเดชเพชรดีกว่า นะครับนะสามยกนั้นกินกันลำบากครับแต่ท้ายๆมองว่าจะกินกล่อมกล่อมไปแบบง่ายๆนะครับสมาชิกเกาะเต่าก็อาจจะเดินหลงทางไปในที่สุดนะครับเข้าไปที่ เดชเพชรเพชรยินดีคาเดมี่ครับจะชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ไปในที่สุดครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ